นับ3ครับ นับ2ครับ ไปฮะ มาขอไฟอะเฮ้ย เอ้ยไฟมา MA กองหน้าเฮ้ย อย่าบอกนะว่า ID FIFA 4 Shop by Oat บริการรับซื้อและขาย ID FIFA Online 4 ID เทพๆมีทั้ง M ล้วน ทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอดแน่นอนครับที่นี่ที่เดียวมีบริการปั๊ม M และบริการรับดึงนักเตะอีกด้วยใครสนใจลิงก์อยู่ข้างล่างครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการช่วยเหลือฟีฟ่านั่นเองครับนี่ต้องบอกแล้วเป็นรายการที่ยอดฮิตของช่องเราเลยก็ว่าได้เพราะที่สำคัญเนี่ยแอบเมียเติมเกมไปเยอะเห็นคนร้อนเรียงว่าไหนพี่ช่วยเหลือฟีฟ่านี่เราก็ยังอยู่กับกิจนี้อยู่ครับ22 TOTS The Next Level นั่นเองครับ ID นี้ก็ต้องขอบคุณ ID จากน้องแซกกันด้วยกันน้องแซกเติมมาที่ 10000 บาทนั่นเองฮะ ก็บอกพี่ปิงว่าขอให้ได้ตัวดีๆแล้วกันนะครับพี่ปิงฮะขอจัดให้ครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยเพิ่งรับชมครั้งแรกเนี่ยหรืออยากสนิทกันเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้แล้วกันหรือเวลาพี่ไลฟ์สดแนะนำว่ากดกระดิ่งไว้เวลาพี่ไลฟ์สดหรือลงคลิปเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองนะครับวันนี้เราก็จัดไปเลยฮะ 1,000 เหรียญคือแลกมาเป็นที่เรียบร้อยครับก่อนอื่นเราแลกด้านล่างก่อนแล้วกันครับ รับไปก่อนครับ แล้วก็รับอีกทีหนึ่งคือต้องบอกเลยว่าการ์ดที่เด็ดคือการ์ดใบนี้ครับ21 UCL คัด150+8นั่นเองครับซึ่งเจ้าของ ID ทำ liverpool ด้วยนะโอ้โหแล้วข้างล่างนี่คือจัดเต็มเลยนะฮะโอ้โหมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ยังจัดอยู่กับรูปแบบที่2อยู่นั่นเองนะครับมาเริ่มเลยฮะ มาแล้วครับ1ฮะ คลิปนี้แบบว่าต้องใช้เวลาหน่อยแล้วกันเพราะว่าคลิปที่แล้วที่เราเปิดไปเนี่ยโอ้โหแบบ8นาทีอ่ะมันไวไปหน่อยนะฮะมาแล้วครับคือตอนนี้เนี่ยเราได้มาทั้งหมด4แท่งแล้วคือฝั่งซ้ายเนี่ยเราต้องได้7แท่งซึ่งเราจะมีโอกาสได้ลุ้นบวก8ด้วยนั่นเองนะครับ สักครู่สักครู่ ตอนนี้ไป200เหรียญแล้วนะครับเพิ่งได้มา5ตั๋วเองนะฮะตอนนี้ขออนุญาตปรับไมค์สักครู่ฮะ ป้าบ เฮ้ย700เหรียญแล้วตอนนี้เพิ่งได้มา5แท่งเองนะไงฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากฝากเปิดนั่นเองนะครับก็สามารถทักมาที่แฟนเพจ Facebook เส้นสนามได้นั่นเองนะครับมาครบเราขอรับรางวัลก่อนนะฮะ ไปต่อฮะโอ้ยรอบหนึ่งถือว่าใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานเหมือนกันนะ โอเค1แท่งครับคือถ้าเอาจริงถ้าเราจะดวงดีเนี่ยคือ 1,000 เหรียญเนี่ยได้ประมาณ3รอบเนี่ยพี่ว่ามันกำลังดีนะถ้าไม่ได้ก็โอ้ยอาการหนักเหมือนกันครับ5แท่งครับ ปึ๊บ โอ้ แย่แล้วครับ โอ้โหยัง5แท่งอยู่เลยอะ โอ้ ถ้าไม่มานี่ผมบอกเลยว่าเราแย่เลยนะครับอุ๊ยอย่าบอกนะว่าอุ๊ยมาแล้วฮะ ก็เป็นอารมณ์เหมือนกับการ์ดใบนี้เลยแต่ว่าการ์ดใบนี้ stat เริ่มต้นที่97นั่นเองใบนี้เริ่มต้นที่96นั่นเองนะครับมา อีกแค่อันเดียวครับได้เลยครับแท่งปริซึม โอ้ มาแล้วครับเป็นไอคอนนะฮะ100เท่าไหร่เนี่ยไอคอน100ไอคอน108แม่ ลูทำเอฟเฟกต์อย่างแบบ108คือใบนี้เลยนะใบบนสุดเลยนะครับก็ถือว่ายังดวงดีอีกแค่แท่งเดียวนะครับเนี่ย เราจะไม่ได้จริงๆหรือเนี่ย เฮ้ย แท่งเดียวเพื่อน แท่งเดียวโอเคครบครับคือเอาจริง 1,000 เหรียญหรือ 10000 บาทเนี่ยได้2รอบถือว่าได้น้อยนะ ถือว่าได้น้อยเลยนะครับโอเคได้มาอีกเพิ่มอีกครับ2แท่งครับ ตอนนี้เลยอยู่100เหรียญสุดท้ายนะครับ4แท่งครับเนี่ย ขุดบ่อล่อปลาเป็นไงมา5แท่งนะฮะโอ้โหคุณพระคุณเจ้าครั้งสุดท้ายครับโอ้โหได้6แท่งด้วยเป็นไงโคตรหยามอีกแท่งเดียวไม่ได้ครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะเปิดได้สักเท่าไหร่นะกันไงฝากกดไลค์กด subscribe เดี๋ยวตามมาดูที่ด้านในเลยครับโอเคครับเรามาดูกันที่เงินก่อนคือซึ่งเงินตอนนี้เนี่ยมีอยู่ 29,000 ล้านเองครับเดี๋ยวเรามาดูว่าหมดเนี่ยเราจะได้สักเท่าไหร่กันเชียวครับมาดูฮะ คือเอาจริงเนี่ยหวังแบบ ก็คือหวังเยอะเพราะว่าต้องเอาเงินไปซื้ออย่างอื่นด้วยนะสำหรับเจ้าของไอดีต้องบอกเลยว่าเถื่อนจัดนะฮะ คือตอนนี้เราได้มาทั้งหมดคือเรามาจาก 29,000 นะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ116 ลบ 29 ตอนนี้ได้มาทั้งหมด 87,000 ล้านครับเดี๋ยวเราไปดูว่า การนักเตะเนี่ยเราจะได้ตัวอะไรกันบ้างแล้วกันนะครับก็ขอให้ได้ของดีแล้วกันครับเดี๋ยวเราไปที่ใบแรกกันก่อนครับทักทายก่อนครับ3ใบฮะ คือซึ่งต้องบอกว่าเจ้าของไอดีเนี่ยขอ21 UCL ขอแค่เป็นตัว liverpool เท่านั้นเลยนะฮะและเป็นแฟรงค์เดอบัวเนสตาแล้วก็โคแมนครับ เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนลงมาดูเราเปิดไปที่การ์ดไอคอนก่อนแล้วกันครับ108นะ ดีสุดก็น่าจะเป็นรุดกุลิตอ่ะแต่จะได้หรือเปล่าล่ะประเด็นน่ะรุดกุลิตอ่ะเปิดมาเป็น โอ้โหมาเกเลเล่ครับตัว OP ของเกาหลีเลยนะฮะเป็นกลางรับทีมชาติฝรั่งเศสด้วยตอนนี้มี3ใบนะครับ3ใบ4ใบ5ใบ6ใบ7ใบครับผมลุ้นบอกแปดมีทั้งหมด7ใบฮะ ซึ่งถามว่ามีโอกาสที่จะได้ของดีไหมซึ่งมันก็มีอ่ะแต่ว่าถามว่ายากไหมก็ยากประมาณหนึ่งด้วยนะครับ รับ70ครับ ไม่แน่นะ ronaldo อาจจะมาก็ได้นะใครจะไปรู้นะเพราะว่าเคยเปิดได้ด้วยจากการ์ดประมาณใบแบบนี้นะครับ เป็นเดคเคนไรท์ครับดาวรุ่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั่นเองครับมาครับไอคอน รวมทุกไอคอนไม่แน่ครับร่ำรวยมาเยอะแล้วกับการ์ดใบนี้
Okay.
เปิดมาเป็น โอ้โหครับอุ้ยโอ้แต่110นะแต่ได้110นะอ้าว111ดีครับรออะไรอ่ะ บอกเลยใบนี้เราต้องการลุดกุลิต ronaldo R9 ถ้าได้มาคือ the best มากครับ โป๊ะฮะ ไฟมา โอ้โหไฟไม่มาชาบี้โอ้โหกาลินชานะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าขวัญใจการ111เลยก็ว่าได้นะสำหรับกาลินชาครับ โอ้ยตอนนี้การเราเหลือถือว่าไม่เยอะนะที่แบบว่าการที่แบบมันได้ลุ้นอะไรประมาณนี้นะอันนี้เป็น107บวก3ถึงบวก5ครับ บวก5มาขอแบบไฟขึ้นไฟขึ้นหน่อยมา ปืบ ไม่มาด้วยครับเป็น ราโกอัสปาร์ครับอดีตเด็กเก่าหงแดง liverpool ด้วยนะครับตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่กับเซลตาวีโก้ด้วยนะครับ105เยอะไปหน่อยโอ้โห เราการที่ได้ลุ้นไม่มีแล้วตอนนี้คือเราต้องลุ้นบวก8แล้วนะ คือถามว่ากิจเนี้ยความคมมันอยู่ที่การที่เบ็ด UCL ประมาณนี้เลยนะ โอเคครับได้เป็นโอ้โหมาติตาโน่ครับ แล้วก็ตอนนี้เราต้องเปิด ขอเป็นการที่มันแบบการันตีบวก8ก็แล้วกันเพราะว่าการลุ้นบวก8เราค่อยจะไปลุ้นกันอีกทีนั่นเองนะครับยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาลงคลิปใหม่เวลาไลฟ์สดจะได้ไม่พลาดครับ ไปฮะบวก8 97ครับ ไฟมาโอ้ไฟไม่มาด้วยเป็น โอ้โหใครเนี่ย เซ ลุตะเหรอโอ้โหสาธารณรัฐเช็กฮะเซลุตะเหรอใครครับเนี่ยไม่รู้จักเลยฮะเซลุตะ <laughs> ใครรู้ลองคอมเมนต์ชื่อเขาหน่อยแล้วกันครับคือตอนนี้เราต้องมาใบนี้ก่อน ซึ่งใบนี้เนี่ยมีโอกาสลุ้น22 TS อย่างที่เคยบอกลูกคิดว่าเคยเปิดได้22 TS บวก7มาแล้ว ถ้าเปิดได้บวก8ร่ำรวยเงินทองแน่นอนนะ นับ3 2 1ไปฮะ โอ้โหโอ้โหบราวน์ กูจะมารวยอะไรล่ะเฮ้ยบวก3แล้วพลิกอย่างเงี้ย กูจะมารวยอะไรล่ะเฮ้ยบราวน์สีน้ำตาล ให้ตายเถอะโรบิน ตอนนี้เราเหลือการ์ดอยู่ประมาณ1 2 3 4 5 5ใบ5ใบสุดท้ายขอลุ้นใบนี้ก่อนเพราะใบนั้นมันยังแบบลุ้น PTS อยู่นะครับดีทุกปีบอกเลยถ้าได้บวก8นะครับดีทุกปีตั้งแต่เริ่มต้น111ด้วยถ้าได้บวก8เนี่ยปีนี้ LOL เนี่ยคือต้องมาแล้วสลาตัน LOL ไปตัวเดียวของเซิร์ฟ มาฮะ ไฟลุกเพื่อน โอ้โหไฟไม่มาแล้วเป็นโอ้โหใครครับเนี่ย เราอยู่โปแลนด์ด้วยครับเจเซเตอร์แล้วกันเอาใครมาเนี่ยไม่รู้จักเลย โอ้แย่แล้วผมบอกเลยว่าแย่แล้วนะครับ 10,000 ถ้วนนะครับโอ้โหแย่เลย ใบนี้22 TS ขอร้องล่ะเพื่อน 21U ก็ได้คือตอนนี้ 21U ตอนนี้ค่อนข้างที่จะเกลื่อนตลาดถ้าเราได้ตัวดีมาแม่งก็ โปะเชะได้ของดีแน่นับ3ครับ นับ2ครับ ไปฮะ มาขอไฟอะเฮ้ย เอ้ยไฟมา FA อาร์เจนตินากองหน้าเฮ้ย อย่าบอกนะว่า อีดิสันเขาอูบวก7โอ้โห คือในภาพนี่คือบวก8มาแล้วเหมือนขี้ไม่สุดนะฮะ เฮ้ ถ้าได้บวก8มานี่แบบได้ร่ำได้รวยนะตั้งแต่119เลยนะอีดิสันคาวานี่ครับโอ้โหดูฮะโอ้โหเจ้าของแบบว่าไอดีนี้ทำฟูล liverpool แต่ให้ตัวแมนยูมาแหม อาการนี้มันก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะฮะ ไปกันต่อครับตอนนี้เราเหลืออยู่3ใบเท่านั้นนี่ ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้นะครับบวก6ถึงบวก8ซึ่งต้องบอกว่าการ์ดบวก6ถึงบวก8มีโอกาสได้บวก8เยอะมาก แต่เราจะดวงดีหรือเปล่าต้องมาดูกันที่ใบนี้ครับเมื่อกี้นี่มาละ FA มาละ เมื่อกี้มาแล้วบวก7อันนี้ขอบวก8แล้วกันฮึบฮึบฮึบ หมาไฟ LL ครับเฮ้ยโมดิกไม่ใช่ฝั่งซ้ายเปริซิต บวก7โอ้ยเปริซิต ทำไมดวงมันเป็นยิ่งนี้อีวานเปริซิตโอ้โหโครเอเชียครับโอ้โห คือถ้าบวก8เนี่ย stat 116ซึ่งมันขายได้แน่ๆนะเพราะว่ามันขนาด2เท้าด้วยแล้วเรียกได้ว่าเป็น meta อีกตัวหนึ่งที่แบบว่ามันเล่นได้ณเวลานี้ด้วยนะครับ อีกใบ มาละ LL มาละต่อไป22 HR ละ
Okay.
22 HR มาละขอเป็นเฟอร์นโด มอเรนเตสกองหน้า liverpool บวก8ไป มา ฟาบิโอเอ้ยเฟอร์นโด มอเรนเตสL BDB เฮ้ย กองกลางบราซิลเป็น โอ้โหลาฟินยาฮะโอ้โห ก็เรียกได้ว่าเป็นพี่น้องกับเทียโก้กาตาร่าด้วยนะสำหรับลาฟินยาครับ
Okay.
มันเกือบจะมาแล้วทุกคนมันเกือบจะมาดีแล้วโอ้โหแล้วบราซิลคือในหัวไม่มีตัวนี้เลยนะในหัวนี่คาเซมิโร่ในหัวนี่เป็นฟาบินโยอะไรเงี้ยแต่มันไม่มีครับ PBDB นะฮะ โอ้ยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยฮะ ใบสุดท้ายครับใบสุดท้ายแล้ว อุ๊ยราคาเซมิโร่ตอนนี้คือราคาแบบว่าโอ้โหกระโดดมากนะคือพอมีข่าวกับแมนยูคือราคาแบบกระโดดมากนะสำหรับคาเซมิโร่เดี๋ยวขออนุญาตคัดสักครู่หนึ่งฮะ เดี๋ยวให้สูตรนี่เริ่มจากราคาแพงมันจะค่า stat กันไว้นี่เป็นไง แต่ว่าเอาจริงให้มันไปอยู่ข้างล่างดีกว่าตัวมันบนมันเปิดไม่ได้หรอก นี่ เอางี้เลยเนี่ยนี่เอาตัวข้างล่างเลยถ้าดวงมันจะไม่ดีอ่ะ ไอสัตว์เปิดมาได้คาริวตัวแรกนี่แม่งนั่งเศร้าเลยเนี่ย ถ้ามันออกถ้าคือตัวบนคือจริงๆมันควรจะเป็นมิซูจูเนียร์ไง โอ้โหคลิปนานมากโอ้โหแค่คัดตัว10 กว่านาทีมาขออนุญาตนะฮะ อวยพรหน่อยทุกคนอวยพรหน่อยเร็ว ขาวของมา เอาละครับหลังจากที่เราคัดมาเนิ่นนานนะฮะคือเอาจริงเนี่ยถ้าเราถามว่าเราหวังอยากได้อะไรก็คืออยากได้นูเนสนี่แหละฮะบอกตัวว่าอยากได้นูเนสเพราะว่าเจ้าของดีทำ liverpool ด้วยนะฮะ ขออย่างเดียวล่ะตัว liverpool กองหลังโคนาเต้ฟานไดอะไรก็เอามาเถอะขอเป็น liverpool ขอพระเจ้าจงสถิตอยู่กับไอดีนี้1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4เฮ้ยมาแล้วฮะขอเป็นอุรุกวัย อุรุกวัยอุรุกวัยเพื่อน สเปน แบ็คขวาคาบาฮาวโอ้โหตัวเดียวอีกแล้วเหรออุ้ยลูกคาบาเกน ที่เราคิดเห็นว่าเป็นคาบาฮาวแล้วนะคาบาฮาวแล้วเป็นลูคัสวัตเกตอะไรอ่ะไม่เหมือนที่คุยกันไว้ โอ้โรแบร์คาร์เตอร์ สเปนโอ้ยตัวมีเยอะแยะตัวมีเยอะแยะ โอ้โห คุณพระคุณเจ้า ให้ตายแต่โรบินฮูด เราต้องไปดูแล้วว่าเราได้สักเท่าไหร่กันเชียวเนี่ยโอ้ยตายแล้ว โอเคเราไปดูกันที่เงินก่อน เงินตอนนี้เรามีอยู่ 87,000 ล้านเดี๋ยวเราบวกกันทีละตัวเลยนะฮะบวก 40.6 บวก 26.9 บวก 20.1 บวก 12 บวก 9 บวก 4 บวก 3 บวก ได้มาทั้งหมด 205,000 ล้านนั่นเองฮะ โอ้โหเจ้าของอันนี้คืออยากได้ liverpool จัดๆเลยแล้วดูตัวมาแต่ละตัวดีเนี่ยโอ้ยแล้วคือถ้าสองตัวนี้ทั้งคาวานี่เนี่ยกับเปริสิตถ้ามันได้บวก8นี่คือแบบโอ้โหช่ำชองเลยนะฮะ เสียดายเหมือนกันนะแล้วเป็นลาฟินยาครับแล้วก็เป็นไอ้ตัวนี้ใครไม่รู้แหละตัวเนี้ยโอ้โหเสียดายเหมือนกันครับก็สำหรับกิจกรรมนี้ก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของกิจกรรมนี้แล้วกันนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยกับรายการช่วยเหลือฟีฟ่านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ